สวัสดีค่ะภูพิคเมืองหละปูนค่ะ คงไม่มีใครไม่รู้จักนะคะ ยาผงแป้งสีเนื้อตัวนี้ที่บรรจุอยู่ในซองสีส้มนะคะ ใช้กันมายาวนานมากนะคะ แต่มีใครทราบไหมเอ่ยคะว่าผงพิเศษตัวนี้นะคะ เราเริ่มใช้กันตั้งแต่ปีพ.ศ.อะไรคะ ตอบได้กันบ้างไหมเอ่ย ใครตอบไม่ถูกนะคะ เดี๋ยวเราจะมีเฉลยไว้ท้ายคลิปนะคะ ว่าผงพิเศษตัวนี้นะคะ เริ่มใช้ตั้งแต่ปีพ.ศ.อะไรค่ะ
อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ให้ช่องคนที่ตามลำพูนนะเจ้า
ผงพิเศษนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์เคมีชนิดผงที่ใช้สำหรับฆ่าเชื้อค่ะ รักษาแผล แผลติดเชื้อ แผลอักเสบ แผลผุพองเป็นหนอง รวมถึงใช้ฆ่าเชื้อตามบริเวณต่างๆของร่างกายนะคะ ส่วนผสมของผงวิเศษนะคะ ก็จะมีซัลฟานิลามายค่ะ ตัวนี้จะมีอยู่ทั้งหมด 99.3% ค่ะ และจะมีอีกตัวหนึ่งนะคะ จะเป็นแทนนินค่ะ มี 0.41% นะคะ วิธีใช้นะคะสำหรับล้างแผลก็ล้างแผลให้สะอาดนะคะ ทาผงพิเศษลงไปวันละ 1-2 ครั้งค่ะ สำหรับสิวนะคะ เมื่อเอาหัวสิวที่สุกออกนะคะ ล้างให้สะอาด แล้วก็ใช้ผงพิเศษนี่นะคะ ป้ายบริเวณแผลสิวนะคะ การใช้กำจัดแบคทีเรียนะคะ ตามใบหน้าหรือว่าร่างกายนะคะ ให้ใช้ผงพิเศษละลายน้ำเล็กน้อยค่ะ ลูบให้ทั่วใบหน้าหรือบริเวณตามต้องการเลยนะคะ ข้อควรระวังในการใช้ผงวิเศษนะคะ การใช้ผลิตภัณฑ์ซัลฟานิลามายและแทนนิน ที่เป็นผงชนิดทาภายนอกเท่านั้นนะคะ มีวัตถุประสงค์หลักของเขาก็คือเพื่อฆ่าเชื้อโรคเท่านั้น แต่สภาพความเป็นกรดและด่างของสารทั้งสองนะคะ อาจจะมีผลต่อการกัดเซลล์ผิวชั้นนอกบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่มี ผิวที่บอบบางหรือว่าแพ้ง่ายอาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังในการใช้นะคะ ค่ะ แล้วเมื่อต้นคลิปนะคะ เราได้ถามไปว่าผงพิเศษเนี่ยเราเริ่มใช้ตั้งแต่ปีพ.ศ.อะไรคะ เพราะว่าตั้งแต่เห็นนะคะ ก็คือใช้กันมายาวนานมากจนถึงปัจจุบันนี้เลยนะคะ คำตอบก็คือเริ่มใช้ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2529 ค่ะ และใช้ยาวนานมาจนถึงปัจจุบันนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและก็สวัสดีค่ะ